เหมือนเรามีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาส่งผลกับอนาคตยังไงโอกาสอะไรเข้ามาก็อยากให้คว้าไว้แค่นั้นเอง สวัสดีค่ะ ชื่อวันรพีวิจิตรเวชการนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนค่ะ เป็นคนจังหวัดยะลา ตอนนี้นะคะ เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่ที่บริษัท เอ ไอ เอ ตัวเนเองนะคะ เคยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา แล้วก็กลับมาเนี่ยได้ทุน แปดสิบ พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ แล้วก็เรียนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค เนเองจบคณะศิลปศาสตร์ แต่ว่าเป็นเอกการตลาดนะคะ จริงๆคือถ้าดูพื้นฐานแล้วก็ background เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของภาษาชัดเจน ฉะนั้นแล้วงานที่เราทำงานแรกเมื่อเราจบมาเนี่ยมันจริงๆมันควรจะเป็นงานที่ตอบโจทย์ก็เลยไปทำงานที่สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์แล้วตอนนั้นก็โอกาสดีด้วยเพราะที่สถานทูตสวิตเนี่ยคนส่วนใหญ่ต้องพูดภาษาอังกฤษอ่ะโอเคอังกฤษเราได้อยู่แล้วแต่หลักๆเลยเขาต้องการคนพูดภาษาเยอรมันกับฝรั่งเศสได้แต่โชคดีว่าเขาให้โอกาสเราก็เลยได้ลองถามว่างานดีไหมงานดีมากตอบโจทย์เพราะเราชอบอยู่แล้วเรื่องท่องเที่ยวกับภาษาแต่มันมีข้อจำกัดอยู่ในเรื่องของเวลาเพราะว่าเข้างานตั้งแต่แปดโมงแล้วก็ทำงานจนถึงแบบตีหนึ่งตีสองเลยเพราะคนเดินทางเยอะมากอีกข้อจำกัดหนึ่งถามว่ารายได้ดีไหมดีแต่มันไม่มีเรื่องของความก้าวหน้าเราอยู่ ห้าหก ปียังไงตำแหน่งเราก็คือที่เดิมด้วยความที่เราเพิ่งจบมานะคะเขาก็จะให้เป็นเรื่องของสกรีนเอกสารก่อนเบื้องต้นแต่พอเราอยู่ได้ประมาณหกเดือนเขาดูแล้วว่าโอเคเราพอจะทำงานได้เราทำงานเร็วแล้วเรื่องทักษะการพูดด้วยเขาก็เลยโยกเราไปอยู่แผนกสัมภาษณ์เหมือนคล้ายๆ visitor short stay อย่างเงี้ยค่ะไปเยี่ยมเยียนที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวและก็คือจะเพิ่มความยากในการทำงานขึ้นมานิดนึงถามว่าสนุกไหมก็สนุกเราได้เจอคนแทบจะทุกระดับเลยคือแรกๆก็คือคนท่องเที่ยวทั่วไปแต่ว่าคนที่เริ่มไปนานหน่อยหรือไปแบบธุรกิจอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเจ้าของกิจการดาราเราก็เจอพาสปอร์ตคุณอ้ำคุณชมพู่อย่างเงี้ยเราจับมาหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นองค์กรธุรกิจใหญ่ๆตอนนั้นก็พวกของนามีบุ๊กหรือว่าของมิตทีนหรืออะไรที่เขาพาคนไปเที่ยวตอนนั้นก็คือเจ้าของกิจการเขาต้องมาเองด้วยเราก็เลยกลายเป็นข้อดีเลยได้ได้มีโอกาสได้พูดคุยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้มันมีคนเดินทางเยอะมากเขาก็เลยไปจ้างเป็น outsource เป็นของ วี เอฟ เอส อยู่ที่จามจุรีสแควร์ค่ะตอนนี้แทบจะเกือบทั้งหมดแล้วนะในโซนยุโรปก็คือจ้าง outsource หมดเลย การทำงานของสถานทูตเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้มเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ข้อมูลความเป็นส่วนตัวเขาจะให้ความสำคัญก็ทุกเช้าที่เราไปเนี่ยงานจะสตาร์ทที่ แปดโมงสิบห้า ไม่มีนะสแกนบัตรก็จะเป็นเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือหมดเลยการฝากบัตรสแกนไม่ได้เลยแล้วก็ทุกเช้าตั้งแต่ แปดโมงสิบห้า จนถึง แปดโมงครึ่ง จะเป็นการบีบว่าเมื่อวานมีใครทำอะไรผิดพลาดตรงไหนบ้างเขาจะให้ความสำคัญเรื่องข้อมูลมากๆแล้วก็รูปในการสแกนเนี่ยลืมอะไรไม่ได้เลยจะโดนหักแต้มหัก point หรือถ้ามีการผิดพลาดเรื่องวันอะไรนิดหน่อยจะโดน report แบบสำคัญสำคัญมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ คนสมัครค่อนข้างเยอะเลย ส่วนใหญ่คนที่ไปอ่ะพื้นฐานภาษาอังกฤษอ่ะได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ถามเขานะว่าเลือกเราเพราะอะไร เพราะหนึ่งคือโอเคเราเคยมีประสบการณ์การเป็นแลกเปลี่ยน เขาอยากได้คนที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ เขามองว่ากลุ่มคนที่เคยไปใช้ชีวิตต่างประเทศ หรือกลุ่มคนที่มีการเดินทางอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ต้องเคยผ่านการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรบางอย่าง เขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาคาดหวัง ก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อยากฝากถึงน้องๆว่าเหมือนเรามีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาส่งผลกับอนาคตยังไง โอกาสอะไรเข้ามาก็อยากให้คว้าไว้แค่นั้นเอง ช่วงนั้นคุณแม่สุขภาพเริ่มไม่ดีและโอเคเราน่าจะต้องกลับมาแล้วแหละ มองภาพเหมือนคนอื่นเลยคำว่างานประกันคนมองตัวแทนก็คือขายขายขายอย่างเงี้ย พอเราเปลี่ยนให้มันเป็นเราแล้วเราจริงจังกับอาชีพ แล้วเราเต็มที่กับมันอย่างเงี้ย กลายเป็นโอเคเลยเป็นที่ยอมรับแล้วก็อยู่ได้
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ